อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่มันจระเข้ของเล่นนี่โอ้ยตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยอะ ว่าแต่ทำไมเกมอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ ไม่ตอบซะด้วยแล้วเกมมีเจ้าของไหมเนี่ย เจ้าของหนึ่ง เจ้าของสอง เจ้าของสาม ตอนนี้เกมเป็นของฉันแล้ว ไปกลับบ้านกันเถอะ มาแล้ว เคชาร์ปวันเนี้ยฉันมีอะไรมาให้แกดูด้วยแหละ นี่ เพื่อนของแกไง เป็นไงชอบไหมมีเพื่อนหลายคนน่ะ ว่าแต่พวกแกมีชื่อยังอ่ะ สงสัยจะยังไม่มีสิ งั้นเดี๋ยวฉันตั้งให้นะ แกเป็นเคชาร์ปหนึ่งเคชาร์ปสองเคชาร์ปสามแล้วก็เคชาร์ปสี่กัน จะได้จำง่ายๆเนาะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันตุ๊กตาหมีนี่ โอ้ยสงสัยต้องเป็นพ่อเป็นคนเอามาแน่เลยอ่ะโตขนาดนี้ยังเล่นตุ๊กตาอีก พ่อเราเนี่ยไม่สาระจริงๆเลย นี่พวกแกหิวไหม พวกแกหิวแล้วก็ ฉันมีนี่พวกแกกินด้วย เจลลี่ไข่ดาวจะทำให้พวกแกกินนะ มาเลย เฮ้ยเป็นไงชอบไหมชอบไหม นี่ไข่ดาว นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป โอ้ยอุ้ยเกือบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไข่แดงแตก ได้แล้ว นี่พวกแกลองฟังดูนะนี่เป็นไงได้ยินเสียงไหม มันใกล้จะสึกแล้วแหละ ทอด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  โอ้เสร็จแล้ว มาอ่ะพวกแกกินเลยกินดิกินดิ เอ้าทำไมไม่กินน่ะ อ๋อ พวกแกคงจะเขินใช่ไหมล่ะแหมไอ้พวกจระเข้ขี้เขิน ก็ได้ก็ได้ฉันออกไปรอข้างนอกนะ กินเลยนะกินเลยนะ
ลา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 ลูกดอพ่อกลับมาแล้ว เฮ้ยไปต่อนิ้วมาเว้ยหมอต่อให้เหมือนเดิมเป๊ะ เฮ้ยอย่ารีบไข่ดาวโอ้ยลูกดอบอกให้ซื้อมากินซื้อมาเล่นอีกแล้วเว้ย หมีชาม หมีชามลูกพ่อ มีเงินซื้อมาให้แฟนใหม่ของฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยดูดิ ยุ่ยหมดเลยอะ แล้วฉันจะเอาของขวัญที่ไหนไปให้แฟนใหม่ฉันละเนี่ย เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองนะพี่ชาร์ป ลูกดอ
อะไรพ่อ
แกเอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
ก็แค่ชาร์ปไงพ่ออันนี้คือแค่ชาร์ปอันนี้แค่ชาร์ปหนึ่งแค่ชาร์ปสองแค่ชาร์ปสามแค่ชาร์ปสี่พ่อ แล้วพ่อมาข้ามนิ้วทำไมเนี่ยออกมาพ่อ เป็นไรพ่อ
โอ้ยเจ็บไว้
เฮ้ยมันข้ามไปในปากอะ นิ้วใครอะ
ฉันนั่นแหละ เนี่ยมันต่อมาเนี่ยขาดอีกแล้ว
ทำไงเนี่ย
พาพ่อไปต่อนิ้วกันไว้
พ่อ